สวัสดีครับ พี่น้องป้องปาย มื้อนี้จ่าจวบมารีวิวส้มตำ ส้มบักหุ่ง อาหารประจำของคนอีสานพี่น้องนะครับ พร้อมข้าวเหนียวนะครับ อู้ย แซ่บ มื้อนี้นะครับ เป็นส้มตำนะครับ อู้ย พี่น้อง มา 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 หมึกพี่น้อง ปูพี่น้อง กุ้ง โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ ผักนะ มื้อนี้ผักบ่ค่อยหลาย คือครั้งก่อนนะครับ แฟนเพจที่ติดตามจ่าจวบนะครับ ก็สิได้เห็นครั้งที่แล้วนะครับ กินส้มตำกับปลาขาวเผาเกลือพี่น้อง มื้อนี้ส้มตำ ตำถาดพุ่นนะพี่น้อง ปลาบึกพี่น้อง มา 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 ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวบ้านเฮา อร่อยมาก อร่อยพี่น้อง มึงเหนียวมาก กุ้งนะ กุ้ง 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 มื้อนี้ไปซื้ออยู่ตลาดท่าลานพี่น้อง ตลาดหน้าพระลาน โอ้ แซ่บ มา มาพี่น้อง เอามา พี่น้อง เอาเหรอ มันไม่หอยไม่เอา หอยหน่อย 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 หอยนางรมพี่น้อง ขอบคุณครับพี่น้อง มา มา กินข้าวแลงนะครับ ช่วงนี้น้ำท่วมนะครับ ก็ช่วยดูแลกันไปนะครับ เอา น้อง แต่ว่าน้อง กะปู อีปู อีปูดำ หมึกพี่น้อง หมึก แซ่บแซ่บแซ่บ อร่อยน้อง นะ แค่นี้แล้วครับน้อง เบิ่งหลาย สิหิวหลาย เอาแค่นี้ก่อน โอเคครับ เยี่ยม